คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือ lotto
สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องลุงป๊อบการันตีครับอ่าได้มาแล้วนะครับหวยที่ทุกคนรอคอยนะครับผมหวยของอาจารย์ดุ่ยภรัญนะครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับผมได้มาสดๆร้อนๆเมื่อเช้าเลยครับผมก็รีบมาแชร์ให้ทุกคนเลยนะครับผม แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับผม ไปฟังกันเลยดีกว่าครับผมงวดนี้นะครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับอาจารย์ดุ่ยให้มาเน้นๆเหมือนเดิมครับหกตัวนะครับผม ฟังกันเลยครับมี ดังนี้นะครับผมสองศูนย์นะครับผมสองศูนย์ตัวต่อไปนะครับผมสามศูนย์ครับสามศูนย์ตัวต่อไปครับผม เก้าหนึ่งครับผมเก้าหนึ่ง ตัวต่อไปนะครับผมเก้าสี่นะครับผมเก้าสี่ ตัวต่อไปนะครับผมเก้าหกครับเก้าหก ตัวต่อไปนะครับผมตัวสุดท้ายเก้าเจ็ดนะครับผมเก้าเจ็ดทวนนะครับผมมีสองศูนย์ สามศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ดนะแต่ยังไม่หมดแค่นี้นะครับผมอาจารย์ดุยบอกว่า มีตัวกันให้อีกสองตัวนะครับผมใครถ้าไม่ชอบตัวสองศูนย์กับสามศูนย์นะครับให้เปลี่ยนเป็นหนึ่งสี่กับเจ็ดสี่เข้าไปแทนนะครับผมก็จะกลายเป็นชุดหนึ่งสี่ เจ็ดสี่ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ดนะครับผมอ่าครบแล้วนะครับผมใครที่รออยู่รีบเลยนะครับก่อนจะอั้นทั่วประเทศนะครับผม รักตัวไหนชอบตัวไหนก็เลือกดูนะครับผมไม่จำเป็นต้องซื้อหมดนะครับอ่า หรือว่าถ้าใครชอบของอาจารย์ดุยมากก็ซื้อหมดก็ได้นะครับผมอยู่ที่ตัวเรานะครับเป็นเงินของเราไม่มีใครบังคับได้นะครับผมส่วนจะถูกไม่ถูกก็ขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนาของแต่ละคนนะครับผมเหมือนเดิมครับช่องเราสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่นะครับผม อ่ายังไงก็ขอให้มีโชคมีลาภก้อนโตกันทุกคนนะครับผมใครที่ฟังไม่ทันเดี๋ยวผมจะลง รูปไว้ท้ายคลิปเหมือนเดิมครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเราไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมขอบคุณครับ